สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้อ้อยจะพามาชมโครงสร้างบ้านนะทรงจั่วนะคะ พี่น้องนะคะ ในงบประมาณ300,000กว่าบาทเนาะค่ะพี่น้อง ด้านหน้านี้มีความกว้างประมาณ 8 เมตรนะคะ พี่น้อง ส่วนด้านข้างเด้อค่ะ ด้านข้างนี้มีความยาวประมาณ 17 เมตรเด้อค่ะ พี่น้องเด้อต้นค่ะแม่บ้านหลังนี้
ห่วย จังว่า มันจักต้น หนึ่ง สองสามสี่งานใหญ่นี่ค่ะด้านละสี่ต้นสี่สาม12เนาะ
อ๋อ มี
12กับขั้ว
เสา 12ต้นเนาะค่ะเนาะ
งานใหญ่12ต้นแต่ว่ากับขั้วอีกขั้วกับ
ค่ะ เฮือนใหญ่นี่12ต้นภายในตัวบ้าน12ต้นบัดนี้ครัวเด้แม่
จ้า ขั้วกับต่อไปนั่น มันก็ หนึ่งสองสาม สามต้น
อ๋อครัว3ต้นเนาะค่ะ
จ้า
บัดนี้ใส่งบประมาณไปแล้วจักบาทแม่นี่บ้านหลังนี้
มันสิ300,000แล้วอ่ะหรือสิหลายกว่านั้นอยู่
สาม
แต่ยกโค้งมุงหลังคานี่ก็ประมาณ200,000
อ๋อ
เบิด200,000
ค่ะพื้นนี้ยกสูงประมาณ 60-70 เซนนี่ล่ะพี่น้อง ความสูงของพื้นนะคะจาก ที่เพิ่นยกขึ้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งด้านในเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ
สีดำ30
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเนาะแม่เนาะหน้าต่างนี่จะ
จ้าหน้าต่างใหญ่
มีทางเดียวบ่แม่หรือว่าจะมีสองทาง
ขึ้นทางเดียว
อ๋อ
แต่ว่าหลังบ้านก็มีประตูหน่อยอยู่นะ
ค่ะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้อง
ขึ้นไปเลย
นี่ก็จะมีบันไดเนาะค่ะ บันไดขึ้นเข้าไปในบ้านเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ
มาทางนี้แล้ว
ค่ะ มีห้องนอนจักห้องค่ะแม่นี่
สองห้อง
สองห้องเนาะ อ๋อ ก็คือสันไทยนี่ซื้อเบิดหลายปานใดแม่
หลังคาบ่
ค่ะ
50,000
50,000บ่ค่ะ แต่ค่าหลังคาเนาะ
จ้ะ 50,000
บ้านนี้โครงสร้างใหม่ที่เฮาได้ซื้อบ่
โครงสร้างนั่นก็เฮาซื้อเป็นหลัง
อ๋อ
แต่ไม้นั่น50,000
ตะไม้นี่บ่คะ 50,000
ค่ะซื้อเป็นหลัง50,000 บาทมันบ่พอก็เฮ็ดใหญ่กว่าเก่าเฮ็ดใหญ่กว่าไม้นะค่ะก็เลยได้เพิ่มเหล็กใส่อีก
อ๋อ
แต่ว่ามันมีเหล็กกับไม้ปนกัน
ค่ะ
มันบ่พอ
ก็คือว่า
เพิ่นยื่นกว้างออกกว่าเก่านะกว่าที่ซื้อเฮือนมา
ค่ะ อ๋อ ก็คือ
ก็เลยมันเป็นหลังใหญ่กว่าเก่า
ค่ะ ไม้โครงสร้างนี่ซื้อเรือนเก่าเพิ่นมาค่ะ
จ้ะ 50,000
50,000 บาทเนาะแม่เนาะ ค่ะบัดนี้หน้าต่างนี่เป็น
ห่วย50,000 หรือ70,000
หน้าต่างนี่บานละจักบาทคะแม่นี่ แบบนี้นี่
4,000 กว่า
4,000กว่าเนาะ
4,200หรือ4,300ประมาณนี้
อ๋อ ประมาณ4,000กว่านะคะพี่น้อง
จ้ะ
หน้าต่างนี่มีจักบานแม่นี่
ก็นี่สามหกหกบาน
6 บานเนาะ ก็คือ
ในห้องห้องละบานห้องละนี่ก็เป็นนี่ละ
ค่ะ
หกหก
ก็คือตอนนี้ฉาบแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ
ฉาบแล้วยังแต่ตีดาดฟ้ากับวันปูกระเบื้อง
ค่ะ อ๋อทั้งเบิดนี่แม่ ทั้งรวมฉาบรวม
หอยฉาบนี่
โครงหลังคาทั้งเบิดนี่ประมาณเท่าใดเฮ็ดในซ้ำนี่นะคะ ที่เฮ็ด
ซ้ำนี่บ่
ค่ะ เบิดหลายปานใด
300,000 สิอยู่อยู่บ่ รวมหมดแล้วนี่เพราะว่าเทิงเทพื้นเทิงหยังนี่แหละเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าตัวอันที่ว่า200,000นั่น อันนี้นี่นะ อันนี้ก็10แสนหนึ่งอยู่คือสิแสนไปปลายซ้ำเครื่องซื้อปูนซื้อหยังเนาะ
อ๋อก็คือว่าโครงหลังคานี่200,000เนาะ
จ้ะแม่นโค้งกับ
ค่ะบัดนี้
เสากับนี่แหละเขาเอิ้นโค้งหลังคา
ค่ะ โครงหลังคานี่200,000นะคะพี่น้อง
แต่ว่าซุมนี้เฮ็ดมาเรื่อยๆนี่ก็สิประมาณแสนอยู่ดอก
อ๋อ บ้านนี้ก็คืออิฐก่ออิฐกับฉาบปูนกับเทพื้นต่างๆนี่ประมาณ100,000กับหน้าต่างนำเนาะประมาณ 100,000 นะคะ
บ่ทันได้แล้ว แม่น แม่นค่ะรวมประมาณนี้ล่ะ
ค่ะก็คือเดี๋ยวสิพามาเบิ่งแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะค่ะพี่น้องห้องนี้เป็นห้องหยังคะแม่นี่
ใส่
ห้องนี้ค่ะ
ห้องนอนนั่นล่ะแต่ว่าเฮ็ดเป็นสองห้องนะ
อ๋อห้ องนอนนี่มีพื้นที่หลายปานใดคะนี่
ประมาณเดียวกันค่ะ
4 คูณ 4บ่
จ้ะ
ค่ะประมาณ4 คูณ 4เนาะค่ะพี่น้องห้องนอนเนาะ
มันก็สิเป็น 4 คูณ 4หรือ3 คูณ 4บ่เนี่ย4อยู่นะ
น่าจะ4ค่ะ
เพิ่นว่า4อยู่นะเจ้าของบ้านเพิ่น
4 คูณ 4 คูณ 4ค่ะพี่น้องแต่ละห้องนี้เนาะนี่ก็เป็นห้องนอนนะคะพื้นที่4
จ้ะ จ้ะ
คูณ 4ก็คือเหลือแต่ติดฝาเนาะค่ะติดฝาแล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็ทาสีก็คือแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้า ปูกระเบื้อง จ้ะ
คือใส่งบประมาณไปแล้ว300,000 บาทเนาะแม่เนาะ
ประมาณนั้น
ค่ะปูกระเบื้องแล้วก็ทาสีก็สิเบิดอีกประมาณ 100,000บ่แม่
ไหว บ่ได้ดอกคือคัน
ค่ะตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำบ่แม่
ห้องน้ำนะต้นนะ
ค่ะ ห้องน้ำนี่เนาะค่ะก็เป็นห้องน้ำธรรมดาบ้านเฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะ
เฮือนเพิ่นมีแต่ของ
ค่ะทางนี้ก็เป็นห้องครัวเนาะ
ว่าสิเฮ็ดครัวแล้วเพิ่นบ่ทันได้แล้วเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเพิ่นสิได้
ค่ะ ค่ะ
ใส่กระเบื้องใส่หยังก็เลยบ่ขึ้นมาเฮ็ดนะ
อ๋อค่ะก็ถือว่ากว้างขวางใหญ่เติบเนาะค่ะเนาะบ้านหลังนี้เนาะ
กว้างห้วยใหญ่แฮง
ค่ะประมาณที่เห็นอยู่นี่นะคะพี่น้องที่เห็นอยู่นี่เด้อเพิ่นเบิดไปแล้ว
เก่าๆบ่ทันได้คักนะ
ค่ะคร่าวๆ300,000เด้อค่ะเด้อในงบประมาณนะคะคือว่าพื้นที่กว้างใหญ่แห้งนะคะก็มีสองห้องนอนนะแม่เนาะ
จ้ะ
สองห้องนอนแล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัวอยู่ข้างหลังนะคะ นี่ค่ะก็กว้างใหญ่ค่ะ ก็คือเสานี่ สูง
2 เมตรครึ่งบ่ประมาณนี้ล่ะ
4-5 เมตรนี่แหละค่ะพี่น้อง ประมาณ4-5เมตรนี่แหละค่ะความสูงของเสาเนาะแล้วเพิ่นก็จะต่อขึ้นไปนะคะ
ต่อดวดขึ้นไปเอา
ต่อขึ้นไปประมาณ2 เมตรกว่าๆนะคะ
2 เมตรได้อยู่ดอกนะ
พี่น้องก็โครงหลังคาก็จะเป็นโครงไม้เนาะแล้วก็มอง
โครงไม้ผสมเหล็กนี่ล่ะ
ค่ะผสมแปรสำเร็จเนาะแม่นบ่
ว่าไม้บ่พอจ้ะ
น่าจะเป็นแปรสำเร็จนะคะ
แปรสำเร็จ
ค่ะ
มีซ้ำหนึ่งก็เฮ็ดมาเรื่อยๆนะลูก
อ๋อก็คือว่าเฮ็ดต่อเติมไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
เพราะเราบ่มีอันเงินก้อนเราก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ
ค่ะนี่ค่ะพี่น้องนี่คือบริเวณด้านในเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่ามาให้แล้วอยู่ของแพงเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่ากว้างขวางแห่งค่ะพี่น้องก็คือพื้นที่แต่ละล็อกนะคะแต่ละล็อกแต่ละที่เห็นอยู่นี่เนาะพื้นที่ประมาณ4 คูณ 4นะคะพี่น้องก็มีอยู่1 2 3 4 5 6ล็อกนะคะรวมกับห้องนอนเนาะพื้นที่4 คูณ 4ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะในบริเวณโตบ้านเนาะ ก็ถือว่ากว้างขวางใหญ่โตค่ะพี่น้อง ในงบประมาณคร่าวๆนะคะ ที่เห็นตอนนี้ก็คือยกโครงมุงหลังคาแล้วก็ ก่ออิฐแล้วก็ฉาบนะคะ แล้วก็ติดหน้าต่างเทพื้นยังเรียบร้อยแล้วนะคะ ในงบประมาณเพียงแค่300,000กว่าๆนะคะ พี่น้องก็คือ ยังบ่ทันได้ปูกระเบื้องแล้วบ่ทันได้ทาสีบ่ทันได้ติดฝ้านะคะ บริเวณตีนเฮือนนะคะ บริเวณตีนเฮือนแม่เพิ่นก็จะเทปูนออกมานะคะ พี่น้องแล้วทั้งหลังนี่ตีงบประมาณไว้จักบาทคะ
ยังหลายอยู่ได้เนาะ
ค่ะ
200,000จักสิแล้วบ่แล้ว
ตีงบประมาณไว้200,000เนาะค่ะเนาะ ก็คือ
เพราะว่า ปูกระเบื้องกับ
ค่ะ
ดาดฟ้า
ปูกระเบื้องฝ้าแล้วก็ทาสีเนาะแม่เนาะค่ะ ก็คือรวมตีไว้งบประมาณแล้วนะคะ พี่น้องอีก200,000 บาทก็คือสีแล้วทั้งหลังเลยเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ใส่ไปแล้ว300,000เนาะแม่เนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะบัดนี้สร้างนี่สร้างเฮ็ดเองหรือว่าจ้างสร้างคะ
จ้างหมด
ค่ะจ้างค่าสร้างนี่หลายปานใดแม่
จ้าง จ้างเทื่อเล็กเทื่อน้อยนะแบบว่าแต่ละจ้างมานี่ก็
อ๋อ ค่ะ
จ้างมา
ก็
เทื่อละหมื่น20,000ไป
ค่ะ อ๋อก็คือจ้างเทื่อละเล็กละน้อยเนาะ
แต่ว่าตัวยกโค้งน่ะมัน30,000
ค่ะ อ๋อ
ยกโค้งมูลค่าน่ะ 30,000
ยกโครงมุงหลังคานี่ค่าสร้าง30,000 เนาะค่ะเนาะ
ค่าสร้าง 30,000
ค่ะคือสร้างนี่เพิ่นอยู่บ้านนี่บ่คะ
อยู่บ้านนี้
ค่ะแม่มีเบอร์โทรเพิ่นบ่
โอ้ยสร้างอย่างนี้ไปอยู่แม่สอด
อ๋อสร้างเพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ
ก็เอาล่ะไปเพื่อนให้
ค่ะคันพี่น้องสนใจอยากจะขอเบอร์สร้างนะคะอ้อยต้องบอกไว้ก่อนเด้อค่ะว่าสร้างเพิ่นบ่อยู่อยู่นี่แล้วเนาะค่ะ
ไปอั่น
ค่ะ
เฮ็ดงานแนวใหม่แล้ว
เพิ่นไปอยู่ค่ะเพิ่นไปอยู่ต่างจังหวัดหม่องอื่นแล้วนะคะ พี่น้องก็คือคันเพิ่นรับเฮ็ดอันตะกี้เนาะเพิ่นรับเฮ็ดเพิ่นก็รับเฮ็ดในราคา30,000 บาทนะคะเฉพาะยกโครงมุงหลังคาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ได้พามาชมโครงสร้างบ้านนะคะ ในงบประมาณ 300,000 บาทเนาะค่ะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเนาะค่ะเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังคิดจะสร้างบ้านนะคะ ก็สามารถเบิ่งเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอบคุณคุณแม่เจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดี